แล้วครับ
โอ้
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำบางปะกงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ดูกันหมายจะเป็นยังไงครับ นี่ครับหมายครับหมาย ที่เราจะตกวันนี้ครับ สวยใช้ได้อยู่ครับ ลงตรงนี้เหมาะเลยครับ ไปดูกันครับว่าจะมีตัวไหมวันนี้
ลูกหมุนครับ
ฮะ
นี่จะลูกหมุน
นี่ยังก่อน
ลูกหมุน
ลูกหมุนได้นี่ ลูกหมุนน้ำลูกตัวนี้นะ หามึงเอา โอเคใส่นะ
ไม่มีจิบทำไม่ลูก
ฮะ
ไม่จิบ แบบเอาแบบ
นี่ถ้าลูกหมุนนั่นแม่ก็หามึงดีๆเนี่ยเป็นไง นี่ดิ ตัวนี้ คือว่าเบ็ดดวงน้อยๆเลยเย็นนี่
ไปยังใหม่เลยครับ
บ่นี่ดวง ว่าแล้วอันนี้มันต้องลูกหน่อยซื่อ อยาก รุ่นพี่ไอ้มึงอ่ะพอดีที่ลูกละ10 บาท
ปลาสวะ ปลาสวะ
ปลาตอบมันสิจิกจิกบ่
ไหน
สู้นิดเดียวเท่านี้น้ำไหล นิดเดียว โอ้สูบลอกเข้าไป สิแม่นไอ้ใช้สิมึงมัน มันย่ำเห็นเลย
เอาให้มันเดิน
เบ็ดดีนั่งคิด เอาไหมพี่ หัวมึงยังอยู่นี่
โอ้ยหางเลย ก็มีความดี เป็นหน้าที่เราเป็นโลกอย่างเดียวแล้วครับ กันเบิด
ไอ้เบ็ดตัวเอามาด้วยบวงเงา นี่บอก
ปลาใส่โลกเลย
ฮะ
ปลาใส่โลก อ๋อผมเรียบความนี่ ปลาไม่อย่างนั้นนะ
ใส่ ใส่เด็ มึงดู
นี่วะ
ไม่ใหญ่หรอกตอนนั้น
ปลาเงี้ย
ไปตัด
เขาเกี่ยวเลยวะ
ฮะ
เขาเกี่ยวเลย
เกี่ยวหุ้นหมุนเนี่ย
อืม
เออ
ร้านกินได้ปะ
เออ เอามาเอาเนี่ย
เรียนปลาไงวะ
นั่น
พี่น้ำขึ้นแล้วพี่ น้ำขึ้น น้ำขึ้นเหรอขึ้นมาถึงนี่ครับ ปัดแรกมากอยู่บนเบลีเนี่ยบุญ
ว้าย่างเต็มที่ว่าขึ้นครับพี่
ครับ หินเยอะเลยครับ มันต้องใช้ทุ่นแบบนั้นนะครับ ใช้ทุ่นลอย
วันนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม มองเอาไว้ต้นขั้น
ถ้าน้ำลงข้างล่างโอเคเหรอ ว่าอยู่มารอลุ้นน้ำขึ้นอยู่เลย เอาบอกพี่ ฮะ ฮะ
นักตกบัวหรือนักป่าวะ
เดี๋ยวมึงพักเข้า
สู้ไหมสู้ไหม
ลุกมานั่งร่มครับ
อืม อ้าว ตัวแรกครับตัวแรกปลากดป้ลากดปลากด
โอ แจ๋วครับ
มาหมักมาหมักกันเนี่ย
<laughs> ปลากดปลากด
เฮ้ยต้นเนี่ยสิมาเอาเบ็ดอันนี้ขั้นนี้ขอ
<laughs>
ไอ้ใส่เงี้ยยังไงนี่
มามามา
ฮะ
มา
มันเกี่ยวเอาคันขึ้นมาก่อน
ไอ้ใส่ม่ามไหมเนาะ
โอ้ไซส์กำลังสวยครับไซส์กำลังสวย
เป็นไงครับ โอ้สุดยอดครับ
<laughs>
จะใส่หมามไหมเนาะ
มาก บอกแล้วมาทำงานแล้ว
เกี่ยวไอ้โคตร
เอากินนี่ก่อน
ท้องไปก่อนนะ
หม้อผ่านมาอยู่ครับ
เนี่ยเรา
เอาใส่ถุงใส่น้ำแข็งพี่น้ำแข็งเราเหลือเยอะไหมอ่ะ
มันไม่ตายครับมันดิ้นอยู่
ตัวเล็กอะนะ
ไม่ตัวใหญ่ เรียบร้อยเลยจริง
ปกตินี่ต้องไปจองคิวเอาเลยนะต้นนะ ร้านเนี้ยอือฮึ
ไปแต่เช้าครับ
โอ้โห โอเคนะพี่ ปิ้งไปเลย
ไหนครับ
อันหยดน้ำพี่อ่ะเมื่อกี้
หัวกุ้งครับหัวกุ้งดิ้น ตัวใหญ่
ตาฝาดแล้วบนตาลายมัน โอ้แต่ถ้าไปเขื่อนนี่ต้องไม่มีต้นไม้อย่างนี้เลยนะต้น
ครับ
ตายครับ
ตายเลยครับ เขาตกบนสะพานดูคิดดูครับ
ไอ้ผ้าใบนี่เอาไม่อยู่นะ
ครับ
มันลมร้อนหรือลมแดดอะ น้ำลงเงียบเลย
ยัน แซวเตรียมหน่อไม้ ดองไว้แล้วนะบอก ปลาเบ็ดติดละ
ว่าทำไมเขาตกบนสะพานนะมันไม่ไหลเข้าฝั่ง
ครับ บ้านเราอยู่นะ โอเค แต่เขาเจ้าอยู่ตัวมือเขาเจ้าก็เฉยๆเห็นบ่
พี่
ไม่อยู่สุด
นั่น
สายงานนะพี่เอาแม่เอาแม่ เนียน เนียนเลยวัดเลย วัด เนียนมันกินกับฟังอ่ะ
เอาหน้ากุ้งมั้ง
เออหนักถึงเลยครับ เอา
เอาถ่ายวิดีโอให้มันหน่อยดิต้น
จับอยู่ครับจับอยู่
ต้นน่ะนั่งบังไม่ใช่ต้นน่ะนั่งบัง
ไปนี่
เอาเลยเว้ย
พี่อยู่
ตายแล้วนี่
มันตึก
อัดแล้วอัดแล้วพี่มึงอัดแล้ว
เข้าแล้วต้น
โอ้โห
ที่ตากก็บอกน่ะ
ฮะมือ แล้วครับ โอ้ พี่ ใหญ่โอ้โหคนดุไปเลย ปุ๊บ เจ้า ใช้เงินไหมนี่
อืม
คิดตัว
เอารอดรอดรอดพี่รอดรอดรอด
รอดลากขึ้นมาเลย เบ็ดห่อแน่นอนอยู่แล้วเนี่ย มีแต่สลามกินนะยังรุดนะ ลากขึ้นมาเลยครับ โอ้โห
อืม
โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ดู
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่ถ่ายรูปให้
เอาไปโซ่ด้วยไปโซ่ด้วย
ถือไว้ถือไว้
โอ้กล้องเห็นหมดกล้องเห็นหมด
เพิ่งมากินข้าวไปทางนู้น
บ่เอาไว้พุ่นละกล้องเห็นกล้องถึง
กินข้าวอยู่
ถ่าย
ไงครับ เห็นบ่
เห็นด้วยบ่เห็นอะไรเห็นแต่ตัววัดผุนไอ้หันกล้องไปให้อะ
สวยๆเลยครับ
ตัวเองแคบแคบเอา
ปลาดุกทะเล
ครับ
พี่ เนี่ยกุ้งเหมือนมันนี่
มากินหมดแล้วพี่ระวังเหยียบเบ็ดนะต้น มันกินหมดแล้วกุ้ง
กุ้งไส้เดือนมา
ไม่เหลือ
ครับ ก็ใส่ละลายหมด
แต่กุ้งมันจะปลาหลากหลายกว่าไง
ปลาใหญ่ด้วยครับไซส์ใหญ่ด้วยกุ้ง เบิ้ง ตามยัง อยู่ที่กล่อง
กินข้าวเสร็จก็เปลี่ยนเหยื่อได้แล้วต้นเช็คเหยื่อลงเหยื่อไหม ไอ้สายสีเขียวเนี่ยพี่ดึกดึกดึก แต่ดึกไม่แรง ไอ้ดึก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 อยู่นั่นน่ะ พี่ว่าน้ำแข็งแบบนี้มันละลายช้าไงต้นพี่ให้ต้นซื้อ
ใช่ครับ
กดมาเขาไม่มองหน้า
นี่ไม่เป็นน้ำเลยครับ
กดมาเขาไม่มองหน้า3-4 ถุง
ไม่ครับเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วอะไร
ไปกด
อะไรนะพี่
เขาขายยังไง
ถุงละ8 บาท
ถุงละ8 บาทไปกด ที่จริงมันจะป่นกว่านี้นะครับทุก ถ้าไปกดอ่ะ แต่เนี่ย เขาไปตักให้เลยอยู่ข้างในอ่ะเขาบอกว่าพี่เอากี่ถุงบอก4
อ๋อ
ถุง ผมจะไปตกปลาบอก ไอ้
ไปบอกเขาเลยไปตกปลา
พี่ไปทำอะไรบอก มันถามไงครับผมจะไว้กินน้ำตกปลาโอ้พี่เดี๋ยวหนูไปตักให้เลยข้างในบอกข้างนอกมันป่นบอกผมก็รอพักหนึ่ง มันจะกับ
เซเว่นหน้าหมู่บ้านพี่อะนะ
ใช่ครับเห็นไหมนี่มันเป็นก้อนใหญ่นะครับเนี่ย ที่จริงมันจะป่นกว่านี้ครับ เขาไปตักให้เลย
พี่ให้ผมกินข้าวไม่เสร็จ
ครับ
พี่กินข้าวไม่เสร็จเลย
กำลังมันเลยครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้วครับสบะเยอะมากเลย น้ำเริ่มนิ่งแล้วครับตอนนี้ ตอนบ่าย โมงบ่าย 2น้ำแรงมากครับ ลุ้นกันต่อเลยครับ โอ้ย เอา
โดนเตะ
จ่ายมือ
ไส้เดือนมาขั้น
ฮะ
ไส้เดือนมาขั้น
จักนี่ยังเหรอทั้งกุ้งทั้งใจเดือน เนี่ยมึงโดด ดูดีดูได้ เออ นี่มันสีได้ไหม ว่าได้ลุ่นวะ
ไปครับเก็บของแล้วครับกลับบ้านครับ เงียบมากเลยครับ สวะเยอะครับ
ลามเยอะเนอะ
สลาม
สวะเยอะ
สลามเยอะมากเลยครับ ไปแล้วครับ